สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เวลาดีนะครับ ได้เวลาออกบ้านกันอีกแล้ว วันนี้เราจะไปไหนนะครับ ติดตามชมด้วยนะครับ ไปกันนานครับ ครับก่อนอื่นเราก็ จะแวะรับแม่บ้านเราก่อนนะครับ แม่บ้านเรา ยืนรออยู่ใต้ต้นไม้
เมื่อวานไปบ้านก็ไม่ฉีดน้ำ
ไม่ได้ฉีด
ล้างฝุ่น
หน้าฝนนะ นานๆไหนล้างทีก็ได้รถ วันนี้ จุดมุ่งหมายของเรา จะมุ่งหน้าไปทางเหนือ 100 ไมล์โดยความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะไปที่ไหนนั้น โปรดติดตามกันต่อไป วันนี้เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ตามถนนพุทธมณฑลสาย 5 มุ่งหน้าไปทางศาลายานะครับ อ้าว ไฟแดงจ้อย อันนี้มันเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าเนี่ย นี้มันก็เลอะเลือนๆ ความจำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เราใช้เส้นทางแหล่งท่องเที่ยวคลองมหาสวัสดิ์บ้าน สาลาดินนี่เลี้ยวขวามาเลย วัดสุวรรณารามเข้าเส้นนี้เลย ทางลัด ข้ามรางรถไฟทีเสียวท้องแวบ เนินสูงเหลือเกิน สารดินโฮมสเตย์ เส้นทางที่เราใช้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ลัดเลาะไปตามพื้นที่เกษตร เห็นแล้วสบายตา เขียวๆ เราจะใช้เส้นทางเลี้ยวขวาไปทาง นี่ไปทางโน่น ไปทางโน่นอันนี้ถึงนี่อันนี้ วัดลานตากฟ้า ลานตากฟ้า ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปทางนี้ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปทางนู่น <laughs> การยาตก เนี่ยวัดลานตาก น้ำคลองโยง นี่เป็นประตูน้ำคลองโยง นี่เราจะมีที่จอดไหมเนี่ย
มีอยู่อังเซียว
เลื่อนรถเข้าจอดในลานนะครับ เวลากลับนะครับ กรุงเทพนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีบ้านแพ้วนะครับ และท่านที่จะไปบางพระบางเลนนะครับ สุพรรณบุรีประชาสัมพันธ์บอกอีกทีนะครับ เรื่องจราจรทางออกที่จอดรถนะครับ ตลาดหลวงพ่อสว่างนะครับ
ข้างบนไปก่อนทุกคนนะครับข้างบนเลย นะ ขออนุโมทนานางสาวราตรีเปรมปรีพร้อมครอบครัว101สาธุ ขออนุโมทนานางสาวดารุวันนี้วันดีวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สาธุคุณปรีชาสมศรีศักดิ์วิทย์แล้วก็คุณวิอะไรพุทธใช่ไหม พุทธสอนนะพร้อมครอบครัวและ ณัฐพล พรพลเอา3 ตารางวา300 บาท ขอประกาศอนุโมทนาสาธุขออำนวยอวยพรพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิองค์หลวงพ่อสมหวังประสิทธิประทานพรสาธุด้วยเชิญใจเอารับฉลอดไปนะเขียนหลวงพ่อสมหวังอันศักดิ์สิทธิ์บุญญฤทธิ์นะ หลวงพ่อสมหวังจะประสิทธิประทานพรให้ท่านสมความปรารถนาลงน้ำเมตตา รองเท้าไม่เยอะแสดงว่าไม่มากจนเกินไปไม่รอนานรีบใช่ไหมน้องนางสาว
สำหรับสาธุชนที่เดินทางมาแล้วรับของจากคุณเพียงทองนะครับรับของ
ธัญญา ดำนาเอา 1 ตารางวา 100
ก็ยังไงก็ระมัดระวังให้ระวังนะ
จากคุณเพียงทอง แล้วก็แลกสตางค์แลกแบงค์ย่อยแบงค์ปลีก
ขึ้นมาใหม่ๆจุดบันไดต้องเหลือไว้จุดซ้ายมือขวามือซ้ายก็ได้แต่ เอากรรมการคนไหนยังไม่ได้กินข้าวไปทานข้าว ยังนะผมมันฝนมันมาก ยังอิ่มอยู่ยังอิ่มอยู่ ไอ้ลงไปซื้อภัยด้วยบางท่านอาจจะบัก
นี้ให้เป็นการ
ตั้งจิตอธิษฐานข้างหน้า
ของทั้งหมดนะครับ
นะ ทูบ
แล้วก็
ที่ทูบมันอาจจะปลิวเพราะกรรมการก็ต้องเช็คตลอดเวลาอย่าปลิว จ้ะขออนุโมทนากับน้องเสื้อลายด้วยอีก100 บาทนะ2 ล้านมั่งตอนนี้เหลือ10 กว่าล้าน นะตอนนี้เหลือ10 กว่าล้านเพราะแรงบุญศรัทธาจากบรรดาญาติโยมคนนู้นมั่งคนนี้มั่ง5 บาท 20พ่อซื้อที่10 กว่าไร่ ไม่ใช่หลวงพ่อปลดหนี้10 กว่าล้าน ถึงแม้ของเราจะน้อยจะมากอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วแต่จะล้านก็ให้เขาทีหนึ่ง ครับวันนี้เชิญชวนท่าน เชิญชวนท่านจะเป็นพระป่าข้างล่างจากขออนุโมทนากับน้องสาวด้วยนะเร็วข้าวใจขาดหม้อพอใจขาดสร้อยนิ้วใจขาดแหวนข้อมือใจขาดกำไร ครับขออนุโมทนากับครูด้วยอีก100 บาทนะขอว่าเป็น 20 บาทนะ
แม่น้ำมนต์มา น้ำมนต์อ่ะ
และก็จังหวัด
100
สองจังหวัดนี้นะครับ
ถ่ายรูปให้ขอหน่อยมันไม่ชัด
ถ้าทำบุญ 20 บาท
พี่ถ่ายให้
น้องๆก็จะได้เงินทำบุญของท่านจังหวัดละ 10 บาทนะครับเหตุผลที่บอก 20 บาท และอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ หลวงพ่อท่านชำระค่าจัด
เอาพื้นที่ถวาย
20 บาท
1 ตารางวา
เราบอกแผ่นละ 10 บาท
เอาขอประกาศอนุโมทนาเอาไปเขียนชื่อนามสกุล
ไม่ได้นะผมจะต้องคนละครึ่ง เพราะฉะนั้นผม
วางเลย
อธิษฐาน
ตรงนี้
ไปเขียนโฉนดมาก่อนนะเขียนชื่อนามสกุล
ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปขอสุขภาพแข็งแรงนะครับอนุโมทนาบุญด้วย
ทำบุญ 1ตารางวา 1 ตารางวาถ้า100 2ตารางวาก็
ครับท่านใดจะถวายสังฆทานเข้าไปหาพระคุณเจ้าได้เลย
200วันที่ 28 กับตัวของเรา
พร้อมลงนะเมตตาเจิมกระเป๋าสตางค์
เพิ่มบุญให้ตัวของเราและแผ่
ครับสำหรับสติกเกอร์หลวงพ่อสมหวังที่เห็นอยู่ในมือผมนี้
ศีลให้พ่อ
ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วและก็เป็นสติกเกอร์ที่หลวงพ่อใช้เจิมวันนี้ท่านนะครับสละมาให้อีกหนึ่งชุดเพื่อให้ช่วยเหลือเด็กพิการทางสมองนะครับเราเกิดมานะครับเป็นมนุษย์นะครับเราที่มีฝากอยู่ก็คือเรามีศาสนานะครับแล้วเราก็มีน้ำใจเราก็เลยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันสิ่งนี้ที่ทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆนะครับโตขึ้นก็ไม่รู้ว่าสถานที่ไหนทำให้น้องๆผู้พิการทางสมอง โตขึ้นถามว่านะครับโรงงานไหนร้านไหนบริษัทสถานสงเคราะห์ที่จะได้รับเงินนี้ในรอบต่อไปก็คือศูนย์การ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง ในการติดตามคลิปต่อไปของน้าอั๋นเที่ยวทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ